ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องก็มีวัวมาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเดิมนะครับ เป็นวัวส่งฟรี สองร้อย กิโลเมตรแรกแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับนอกเหนือจาก สองร้อย กิโลเมตร ทางช่องก็รับจัดส่งทั่วประเทศ แต่ถ้ามันไกลกัน ตามที่ทางช่องส่งฟรีแล้ว ทางผู้ซื้อก็ต้องออกค่าน้ำมันช่วยทางผู้ขายครับ ค่าน้ำมันเพิ่มขึ้นนี่ตามแต่ตกลงกันได้นะครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ครับทีนี้ผมขออนุญาตใช้ภาษาอีสานนะครับพี่น้องครับถ้าท่านใด ฟังไม่เข้าใจ ฟังไม่รู้เรื่องในภาษาอีสานของผมก็ โทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับยินดีให้คำปรึกษานะครับ ครับพี่น้องครับหันเข้ามาเมืองงัวนะครับพี่น้องครับ อ่า งัวกะ ขายออกน้ำทุกมือครับพี่น้องครับ กะสีมาปรับจูนจับคู่จับกลุ่มกันไหมด้วยครับพี่น้องครับ อ่ะ ผมกะสิไล่ จากถือศูนย์ในคลิปไปหาเพียงศูนย์ในคลิปครับพี่น้องครับ บัดนี้เมืองชุดที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับ เป็นแม่วัวไทยแท้นี่ครับเจ้าของเก่าเราบอกว่า ท้อง ท้องประมาณสามเดือนสี่เดือนครับแต่ผมไม่ได้ตรวจท้องครับนั่นมันงัวไทยครับไม่ต้องถามหาความสูงครับงัวตัวนี้ครับ นี่ครับไทยแท้ไทยยันแจนครับ อ่าลูกตัวที่สองในท้องครับ เมืองเขาได้งัวงัวไทยก็เป็นงัวเขากวางนะครับพี่น้องครับเขากวางเนี่ยเขาประมาณนี้แหละแต่มันขายอยู่ภาคใต้ขายอยู่อินเดียนี่งัวงามเลยเลยครับเขาแบบนี้อ่านี่ครับ เปอร์เซ็นต์ทองสูงแต่ผมไม่ได้ประกันเด้อตัวนี้ไม่ได้ตรวจตัวใดตรวจสิประกันให้ครับ นี่ครับจับผู้ครับตัวผู้บามันตัวนี้ครับพี่น้องครับชุดที่หนึ่งนี่ครับ อ่านี่ครับ ขายในราคาหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยบาทนะครับชุดที่หนึ่ง สนใจก็โทรมาครับนี่ก็ตัวผู้ ตัวผู้ตัวนี้ก็ อ่าเป็น อ่าบามันนี่ครับพี่น้องครับเป็นลูกผสมบามัน ตัวนี้ก็อายุขวบกว่าด้วยครับพี่น้องครับ อ่าผ่านไปชุดที่หนึ่ง ชุดที่สองครับ เป็นแม่ลูกเมีย ลูกสาว สวยๆหนังย่นๆลูกสาวอายุห้าเดือน แม่ท้องสามเดือนโคมนี่ประกันท้องไงครับ แม่สูง อ่าร้อยยี่สิบห้าบวกลบสองแม่ได้เย้าได้อ้างได้ดูกหมูเป็นงัวพลๆครับเป็นงัว กลางพื้นบ้านเท่านี้นะครับลูกก็เป็นลูกผสมบามันเป็นวัวที่ไม่สูงนะครับพี่น้องครับบ่สูงแต่ว่าได้ ได้ความเย้าได้อ้างได้ดูกหมูแล้วก็ได้การให้ลูกที่เหรอครับโคมนี่ครับเอาไปหนึ่งหมื่นหกพันบาทด้วยครับ ประกันท้องให้นะครับพี่น้องครับประกันท้องให้สามเดือนโคมนี่ครับ อ่าไปนั่งกันช้าๆครับพี่น้อง ไปด้วยกันช้าๆ อ่ะมานี่มาเมืองชุดที่สามครับพี่น้องครับ ใครหาพันธุกรรมใหญ่ๆขึ้นมา เป็นแม่ลูกเมีย อ่าลูกตัวที่สอง แม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกแน่ครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ แม่สูงสูงยังไงโค้งสร้างดีครับพี่น้องครับ ลูกตัวที่สองนะครับพี่น้องครับหน้าเขาดีหน้านกนก ครับโค้งสร้างดีครับพี่น้องครับ ลูกสาว อายุห้าเดือนแม่รุ่นทองนะครับคมนี่ครับเพราะว่ามีพอคุ้มคอครับ นี่ครับตัวลูกสาวเราเดี๋ยวผมไล่ลงไปกัน ไปลูกไป รถ เออ นี่ครับใจลูกแดงๆนี่ครับพี่น้อง ในราคาหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเลยครับพี่น้องครับ ก็ขายตามเนื้อผ้าขายตามพันธุกรรมขายตามความใหญ่มาแหละครับ ไปน้ำกันซาครับพี่น้อง โชเช่เลยครับพี่น้องครับ อ่านี่ครับผ่านไปชุดที่สามชุดที่สี่ เป็นชุดบามันลูกผสมสามตัวในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเช่นกันครับงัวรุ่น อายุชนขวบกับขวบเนี่ยด้วยครับพี่น้องครับนี่ครับ สามตัวนี่ครับพี่น้องครับเป็นวัวคอกเดียวกันเลยนะสามตัวนี่ครับ เราก่อพันธุ์เดียวกัน เนื้อหนังกับพ่อเลี้ยงเลยครับพี่น้องครับเฉลี่ยแล้วก็ถือตัวละหกพันหาครับ ครับตัวที่หนึ่ง ความสูงกับ เฉลี่ยร้อยยี่สิบบวกไปหาร้อยสามสิบบวกลบครับ ยางแขนล่าขาเกิง ครับตัวที่สามกับตัวนี้ตัวนี้สีใหญ่กับมูครับ ตัวแดงนี่ประมาณ เอฟ ซี น้องค่ายกับโทรมาถามแย่กับตัวผู้ตัวนี้แต่ว่า อ่าด้วยระยะทางที่ไกล ลูกค้ากับบ่ยอมจ่ายค่ารถซอยผมก็เลยว่ายุติไว้กันครับเพราะว่าขายแถวบางไอ้พ่อใดนะครับราคานี่ครับพี่น้อง ดันดนไปสามร้อยกว่ากิโลตัวน้ำมันบีครับก็อยากให้ได้เลี้ยงอยู่ครับแต่ว่าทางผู้อยู่ไกลผู้ซื้อก็ต้องเข้าใจทางผู้ขายนะครับนี่ครับ สามตัวนี้นะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท เปิดแบงค์พีแบงค์น้องครับ พยายามสิรีวิวให้เห็นชัดๆครับพี่น้อง นี่ที่ว่าตัวใหญ่กว่าหมูครับ ตัวนี้ก็ดีประมาณสิบสี่เดือนครับงัว นี่ครับหนึ่งในสามนี่ครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับกล่าวสวัสดีครับ